ลองมาดูปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง isentropic efficiency บ้างนะครับ เป็นประสิทธิภาพ isentropic ของกระบวนการนะครับ เราเห็น isentropic efficiency เนี่ยก็มันคือระบบเปิดที่เป็น steady state นะครับ คือเราก็ต้องรู้เลยว่าไอการที่เราจะบอกประสิทธิภาพ isentropic ของกระบวนของอุปกรณ์อะไรสักอย่างก็เกือบหมดอะมันคืออุปกรณ์ที่ทำงานเป็นระบบเปิด isentropic เอ้ยระบบเปิด steady state นะครับลองดูโจทย์นะครับเขาบอกว่ามีไอน้ำนะครับ ความดันอุณหภูมิเท่านี้นะครับนะตามรูปเลยนะ ก็มาขยายตัวครับนะอย่างที่บอกนะครับ บอกหลายรอบแล้วนะ ว่ากังหันเป็นกระบวนการขยายตัวนะครับ expansion process นะครับ ก็มาขยายตัวนะครับใน adiabatic turbine นะครับก็คือเป็นกังหันที่ไม่มีการแลกเปลี่ยนความร้อนระหว่างระบบกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ขยายตัวนะครับไปเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ นี่แล้วเขาบอกว่าเป็น sat vapor ด้วยนะ เป็นไออิ่มตัวด้วยนะครับ ก็ไม่ยากอีกนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนเลือกโจทย์ผมก็เลือกข้อง่ายๆมาทำให้ดูนะครับลืมบอกว่าอันนี้มาจากหนังสือของ Cengel and Bowles นะครับ ไม่ใช่หนังสือของ Bornjacke and Sonntag นะครับ อันนี้เป็น Cengel เขาถามสองอย่างนะครับ ว่า isentropic efficiency เป็นเท่าไหร่นะ ถ้าไอน้ำที่ออกจากไอน้ำที่ออกจากกังหันนะเป็น saturated vapor นะครับ โอเค ก็มีข้อมูลอะไรที่เราต้องใส่เข้าไปอีกนะครับ จากรูปนี้ เดี๋ยวผมก็ตัดอันนี้แล้วกัน ตัด control volume นะครับ ตามนี้นะครับ นี่เราเขียน assumption ลงไปในนี้เลยได้ไหมเนี่ย งั้นขยับหน่อยเนาะเพราะเขาเขียนนู่นนี่นั่นให้เราเกือบหมดแล้วเนี่ยโน้ตไว้นิดนึง อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ เป็น พี ไอ ใช่ไหม อันนี้เป็น ที ไอ ใช่ไหม ถูกไหมครับ เป็นอุณหภูมิทางเข้า ความดันทางเข้านะครับ อันนี้เป็นความดันขาออกเนาะ แล้วก็เป็น sat vapor นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คงมีงาน turbine ออกมาด้วยนะครับ มีงาน turbine ออกมาด้วย แล้วก็โจทย์บอกว่า Q dot เป็นศูนย์ใช่ไหม เพราะว่าเป็น adiabatic นะครับ อืมเขาถามอะไรนะ เขาถาม ประสิทธิภาพ isentropic อ่ะ โอเค ก็โน้ตสิ่งที่โจทย์บอกถามมาเป็นแบบนี้นะครับ อืม ลองใส่ assumption ก่อนนะ นึกอะไรได้ก็ไล่ๆไปก่อนนะครับ assumption ก็ ชนิดของระบบที่เราวิเคราะห์ก็ต้องเป็นระบบเปิด แล้วก็ steady state อ่ะ แล้วก็เพื่อให้ชีวิตง่ายนะครับ ก็ละ การเปลี่ยนแปลงพลังงานศักย์ การเปลี่ยนแปลงพลังงานจลน์นะครับ แล้วก็ เป็น adiabatic ใช่ไหม อันนี้โจทย์บอกมานะครับ เป็น adiabatic นะ อืม หมดละเนี่ย น่าจะมีแค่นี้นะครับ ทีนี้ ในการวิเคราะห์ประสิทธิภาพ isentropic เนี่ย อืม โน้ตไปโน้ตให้มันเป็นคนละสีก่อนนะ ในเรื่องประสิทธิภาพ isentropic นะครับ isentropic efficiency เขียนผิดเขียนถูกนะ ในเรื่อง isentropic efficiency นะ อืม เป็นการเปรียบเทียบกัน ระหว่าง กระบวนการจริง กับ กระบวนการ isentropic คือหมายความว่า มันจะเป็นการเปรียบเทียบประสิทธิภาพในเชิงว่าถ้าเป็นกระบวนการจริงมันทำงานดีแค่ไหน แล้วถ้ามันเป็นกระบวนการทฤษฎีคือ isentropic เนี่ยมันจะทำงานดีแค่ไหน ในกรณี turbine เนี่ยสิ่งที่เราอยากได้จาก turbine ก็คือตัวงานใช่ไหมครับงานหมุนๆนะที่ได้จาก turbine นั่นแหละ เพราะฉะนั้น อย่างกรณีของ turbine ใช่ไหม มันก็จะเป็นการเปรียบเทียบกันระหว่างงานที่เราจะได้จาก turbine กรณีที่มันทำงานเป็นกระบวนการจริงนะครับ เทียบกับ งานที่เราจะได้จากมันถ้ามันทำงานเป็น isentropic process นะครับ ซึ่ง เราอยากได้งานออกมาจากมัน ถ้ามันเป็นกังหันทฤษฎีเป็นกังหันอุดมคติเนี่ย มันย่อมให้งานสูงกว่างานจริงถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนเป็นประสิทธิภาพเนี่ย เราก็เลยจะเขียนตัวที่น้อยกว่าไว้ข้างบนนะครับ แล้วก็ตัวที่มากกว่าไว้ข้างล่างนะครับ กลับกันแต่ถ้าเกิดอุปกรณ์ตัวนี้เป็นคอมเพรสเซอร์หรือเป็นปั๊ม เอ่อ เราต้องใส่งานเข้าไปนะครับ ถ้าเป็น ปั๊มทฤษฎีก็จะกินงานน้อยนะครับ ถ้าเป็นปั๊ม อุดมคติ เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเป็นปั๊มทฤษฎีก็กินงานน้อย ถ้าเป็นปั๊มจริงก็จะกินงาน มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีที่เป็นปั๊มเนี่ย ถ้าเป็นปั๊มเนี่ย มันจะเขียนกลับกัน มันจะเอางานทฤษฎีที่น้อยกว่าตั้งใช่ไหมแล้วก็เอางานจริงที่มากกว่าเป็นตัวหารนะครับ พวกนี้ก็ต้องไปไล่ดูนะครับ ไปทำโจทย์เยอะๆนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นว่าโจทย์ข้อหนึ่งอ่ะ คุณต้องวิเคราะห์สองครั้งนะครับ ก็คือวิเคราะห์กรณีที่เป็น กระบวนการจริงทีหนึ่งแล้วก็เป็นกระบวนการ isentropic ทีหนึ่งนะครับ เห็นไหม นะครับซึ่ง แบบนี้ผมก็ชอบออกเพราะว่า คุ้มดีนะครับก็คือออกข้อเดียวนี่นักเรียนต้องคิดสองครั้งเพราะว่า มันต้องคิดเป็นของจริงทีหนึ่งแล้วก็ isentropic ทีหนึ่งนะครับ อ่ะ ทีนี้ลองไล่ดูว่าสมการที่ต้องใช้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวนะกำลังนึกว่า ไม่ไล่ดีกว่าเพราะว่ามันใช้สมดุลพลังงานอย่างเดียวทำเลยดีกว่า นะครับ ดูข้อมูลก่อน เอากรณีที่เป็นกังหันจริงก่อนดีกว่านะครับ อ่ะ กรณี เป็น กังหันจริงก่อนนะครับ คือ อ่ะ ค้างอีกแล้ว เดี๋ยวนะเครื่องผมร้อนมากเลย แป๊บนึงนะ ผมต้อง log out ตัว iPad ผมก่อน เริ่มดูกรณีที่เป็นกังหันจริงก่อน แล้วก็โจทย์อะมันไม่ได้ให้พวกอะไรอะ m dot อะไรมาเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็วิเคราะห์ในรูป วิเคราะห์ในรูปค่าจำเพาะไปเลยนะครับ วิเคราะห์ในรูปค่าจำเพาะไปเลยนะครับ ก็อ่ะสมดุลพลังงานใช่ไหมสำหรับกังหันใช่ไหมสำหรับ steady state process นะครับ ก็มีพลังงานเข้าใช่ไหมครับ เข้ามากับความร้อนนะครับ แล้วก็เข้ามากับมวล ก็คืออันนี้นะครับ แล้วก็พลังงานที่ออกนะครับ ก็ออกไปกับมวลนะครับ แล้วก็ออกไปในรูปของงานนะครับ อันนี้จะเป็นงานจริงของเราเนาะ แล้วก็ขาออกก็เป็นขาออกจริงด้วย อ่ะ เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีว่าทำไมต้องเขียนแบบนี้นะครับ เท่ากับ dE by dt เป็นศูนย์นะครับ ทีนี้เราก็ดูที่สภาวะทางเข้านะครับ สภาวะทางเข้าเรามันเป็นอะไรอ่ะสี่เมกะปาสคาลก็คือ สี่พัน ใช่ไหม สี่พัน กับ สามร้อยห้าสิบ นะครับอืม P I สี่พัน แล้วก็ T I สามร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้เดาได้เลยนะครับ ว่าเป็นไอร้อนยิ่งยวดนะครับ เราต้องใช้ค่าอะไรบ้างนะ ต้องใช้ค่า entropy อ๋อ เพราะไอ้นี่มันเป็นศูนย์ไปแล้วนี่ใช่ไหม อันนี้ adiabatic มันเป็นศูนย์ไปแล้วเอ่อก็ใช้แต่ entropy อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวใช้ entropy ขาเข้าขาออกจบแล้วนะครับ เราก็ไปเปิดตารางตารางน้ำที่เป็น superheated นะครับ น้ำที่เป็น superheat หาก่อนนะ อยู่ไหนไม่รู้ อันนี้อ่ะนี่นะครับ กลุ่มตาราง สี่พัน คือกลุ่มนี้นะครับ ภาพค้างอีกแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง ก็มาเปิดตาราง Superheated Vapor ของน้ำนะครับ ก็กลุ่มความดัน สี่พัน นะ ก็อยู่ก้อนนี้นะครับ แล้วก็อุณหภูมิที่เราสนใจคือ สามร้อยห้าสิบ นะครับ สามร้อยห้าสิบ ก็คือบรรทัดนี้นะครับ เนาะ เอ่อ เราใช้ entropy ใช่ไหม entropy ก็คือก้อนนี้นะครับ ช่องที่สาม สามศูนย์เก้าสองจุดสี่สาม นะครับ แล้วก็ หมดไหมเนี่ย น่าจะแค่นี้ อ่ะ ถัดไปก็สภาวะทางออก ก็ สภาวะทางออกเนี่ย ของจริงนะ ของจริงคือ อี เอ นะครับ ของจริงคือ อี เอ เนี่ย โจทย์บอกมาแล้วนะครับ ว่าความดันขาออกเนี่ยคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลปาสคาลนะครับ แล้วก็บอกมาแล้วว่าเป็น ไอ อิ่มตัว อ๋อ เดี๋ยวมันต้องใช้ entropy ด้วยว่ะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะมีจังหวะที่ จะต้องวิเคราะห์ว่ามันเป็นกังหันไอเซนโทรปิก เดี๋ยวเว้นที่ไว้นิดนึงก่อน เลื่อนลงมา เมื่อกี้เราเปิด entropy ไว้แล้ว เดี๋ยวหา enthalpy เอ้ย enthalpy ไว้แล้ว เดี๋ยวเราเปิด entropy อีก หกจุดห้าแปดสองศูนย์ เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นความดันขาออกที่เป็นของ ไม่ต้องความดันนี้เป็นความดันเดียวกันอยู่แล้วระหว่างกังหันจริงกับกังหันทฤษฎีนะครับเพราะฉะนั้น พี อี ก็ เป็น พี อี เฉยๆได้นะครับ อืม ก็ enthalpy ขาออกก็จะเป็น enthalpy เฮ้ย เป็น enthalpy ของ ไอ อิ่มตัวนะครับ เอช จี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลปาสคาลนะครับ ดูซิมีค่าเท่าไหร่นะครับ แปลว่าเราก็ต้องไปเปิดตารางที่เป็น น้ำอิ่มตัวเรียงตามความดันนี่อันนี้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหม ร้อยยี่สิบนะครับ เดี๋ยวนะ ความดันร้อยยี่สิบอ่ะไม่มีอีก ตรงนี้นะครับ เนาะร้อยยี่สิบต้องเอาก้อนนี้ไปทำ interpolation อีกนะครับ อืม ผม interpolate เลยเลยได้ไหมเนี่ย เนาะ interpolate เลยดีกว่าโอ้ยถ้าทางจะอยู่ได้อีกไม่นานนะเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้โหทำไมมัน overheat ขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวนะ ผม interpolate จากข้างนอกเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะต้อง interpolate ก้อนนี้นะครับนะระหว่างร้อยถึงร้อยยี่สิบห้าใช่ไหมเราอยากรู้ที่ร้อยยี่สิบใช่ไหมครับ แล้วก็ enthalpy ที่ร้อยยี่สิบนะครับ ก็คืออยู่ระหว่างคู่นี้นะครับอ่ะผมไปทดเลขข้างนอกแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะไป interpolate ข้างนอกมาแล้วนะครับ ก็ได้เป็น สองหกแปดสามจุดสามเจ็ด นะครับ entropy ไม่ต้องใช้นะครับเพราะฉะนั้น งานจริงนะครับก็จะมีค่าเท่ากับเอา enthalpy ขาเข้าลบขาออกใช่ไหมก็คือ สามศูนย์เก้าสองจุดสี่สาม นะครับ ลบด้วยขาออกคือ สองหกแปดสามจุดสามเจ็ด นะครับ เท่ากับ ลบก่อน สามศูนย์เก้าสองจุดสี่สาม ลบลบด้วย สองหกแปดสาม นี้ได้เป็น สี่ร้อย กว่า สี่ร้อยเก้าจุดศูนย์ห้าแปด นะครับ กิโลจูลต่อกิโลกรัมอ่ะอันนี้จะเป็นงานแบบงานจำเพาะเนาะเพราะว่า เพราะว่าเราวิเคราะห์ในรูปค่าจำเพาะหมดเลยนะครับ ทีนี้ก็ไปดูกรณีที่เป็นกังหัน isentropic บ้างนะครับ จะได้หา ดับเบิลยู เอช